Do you know when it called love, when to be?
นี่ป่า ปลาเล็กปลาน้อยอะ
นี่ปุ๊กเลย
ร้อยเดียวเจ้า ร้อยเดียวค่ะอันนั้นเป็นปลานิลถ้าตรงนี้เป็นปลาสวายเจ้าร้อยเดียว
นี่ไปทอด
เลือกใหม่ก็ได้ค่ะขีดซาวบาท
ฮะ
แล้วไปเนาะ
ปลาแห้งนี่ปลาอย่างไรนี่ปลาอย่างไร
ปลาแห้งมีปลากดแก้วปลาตะเพียนปลานิลจ้ะแล้วก็มีปลาซิว
กด
แล้วก็จะมีปลาสร้อยจ้ะ นี่เป็นปลาสร้อย
ปลาเนื้ออ่อนนั่นนี่
น้ำกดแก้วโลละแปดสิบจ้ะ
นี่ปลากดกันไปยัง สวายกัน
เจ้าสวายกดแก้วอันเดียว แดดเดียวมีนะคะเลือกเอาใหม่ก็ได้
เอาใหม่ก็ได้เนาะ
เอาปลาปั้นตก
เออแต่ว่าน้องสาว
ว่าปลาช่อนนะสักครึ่งโลได้
ปลาช่อนมันมีสองแบบเอาแบบไหน
อันใดนี่ยำได้
มันต้มโค้งก็ได้นะคะเอาไปยำแต่ถ้ายำอ่ะปลาสวายนี่จะลำกว่าแล้วก็ถูกกว่าอีกก็ได้
อืม
แต่ถ้าจะให้ดีก็คือปลาช่อนนะคะแต่มันก็จะแพงหน่อยค่ะ ครึ่งโลประมาณสามร้อยสามร้อยกว่าบาท
เอานี่ดีกว่านี่ สักสามสองสามโล ก็มัน
คนที่ไปได้ค่ะเอาไปเป็นยำแทนค่ะ เอาเอามาให้มันเป็นหน่อย ร้อยห้าสิบแปดร้อยห้าสิบแปด
โลเลย
โล
ไป ร้านเง็กกี ร้านกาแฟเง็กกี ไปดื่มกาแฟกัน อะไรไม่รู้ข้างใน
ไปข้างในหรือข้างนอก
ข้างในไปดูข้างในดีกว่าป่ะ มาเข้าไปดูข้างในกันเลย
มีมีส้มไม่ไซรัปนะคะ ค่ะ เอาเป็นส้มสดส้มคั้นสดเลยไหมคะหรือส้มปั่น
นี่ไอยูนิคอร์นน่ะดีไหม
ส้มสด ไหน ปลาอีกกล้วยทอด เอาอะไร
ดูก่อนดูเมนูก่อน
เมนู
อ้าวเราจะไปดื่มกาแฟกัน ร้านนี้ไม่เคยมานะเนี่ย ชื่อร้านกาแฟอะไรนะมี่
เน็กกี
เง็กกี ที่ อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่
นั่งก่อนนั่งรอนั่งรอ
เง็กกี ดูสไตล์ร้านนะครับนี่นี่คือสไตล์ของร้าน เอ็ก เง็กกี สวยมาก สวยมาก ไม่มีที่นั่งยัง ไป ไปเลยขอนั่งก่อนเราละมั้ง เขาได้หรือไม่ ได้อยู่แล้ว นี่ชม ชมของร้านสวยมาก ออกแบบได้สวยมาก ร้านกาแฟเง็กกี ดูร้านนะครับ ผมก็ยังไม่เคยมานะร้านนี้
ก็ก็ไป คือแต่จะภูมิปัญญาเนี่ย ก็ต้องเลือกวัสดุ
ก็คือทำมาถึงเหมือนคาเฟ่
คุณดูความ หรอ เนี่ยที่ถ่ายคน คน อะไรอันตชิม อ้าวถ่ายนี่ถ่ายนี่
โอ้ยทำไมเร็วจัง
ถ่ายนี่
นี่ฮะนี่ นี่เลยครับกาแฟ มีหลายอย่างด้วยนะครับไม่รู้อะไรเป็นอะไร
เอาหลอน
อืม อืม ตอนนี้ป้อนแป้นจะเป็นคนจ่ายนะครับร้านนี้นะครับ
ใจแล้วค่ะ
ได้แล้วเรียบร้อย
ค่ะ อร่อย เราเราออก นี่ไงอยู่ร้านกาแฟมาแบบ ไอ้ยะ เจ้าของร้านโจมนี่
ไม่ใช่กัน
อ่าอันนี้ของคุณ นี่ของใคร
ของเยป้อน
งั้น กินกันเลยครับ จะไป ไหว้พระธาตุ จอมทอง เป็นวัดพระธาตุที่ ของกรุงเสมเอง เป็นพระธาตุเจ้าวัดจอมทองวันนี้ได้มีโอกาสไป มาขึ้น บ้านใหม่ ลูกสาวป้าเชล ลูกๆก็เลยปามา วัดพระธาตุจอมทองซึ่งเป็นพระธาตุที่ ของลุงเสม วันนี้จะเข้าไปไหว้เห็นน้อยเนอะ มาตัวมาตัวมามาเอาตัวมาเลย เก้าเก้าเก้าสองไม่หรอ
โอ้ดีเลย
จะข้ามได้กันไม่เอาเมา
เจ้า
เก้าเก้าสอง
วันนี้หนึ่ง
เลขรถเลขรถ
นี่ให้ดูภายในวัด
ครับพอดีมา ไหว้พระธาตุจอมทอง ที่เคารพนับถือของคนล้านนา พระธาตุจอมทองนี่เป็นพระธาตุปีชวด เป็นปีของลุงเซมเอง วันนี้ได้มีโอกาสได้มาไหว้พระธาตุ รู้สึกว่าดีใจมากเลย ขอให้บุญบารมีของพระธาตุจงคุ้มครอง ตัวลุงเจมและครอบครัวจงอยู่ดีมีสุข คิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาขอพระธาตุเจ้าจงคุ้มครอง ครอบครัว จะเดินทางเดินทางมาไหนก็ขอให้ปลอดภัยทุกสิ่งทุกอย่าง สาธุพระธาตุเจ้า ตอนนี้พระธาตุกำลัง บูรณะอยู่นะครับกำลังบูรณะอยู่เนาะ ภายในวัดในวาก็ร่มรื่นดี น่าอยู่น่านั่งนะครับ ถ้าบ่มีบุญแท้ๆก็บ่ได้มา ก็จะหาเวลามายาก พอดีมีโอกาสได้มาขึ้นบ้านใหม่ ของ ลูกสาวป้าเซลที่บ้านลอม บ้านเหลงบ้านหลานหลาน ลูกก็เลยปามา ฝายวังปานมาซื้อปลาแห้ง รถไปกินกาแฟที่ร้านอย่างก็
เย็กกี้
เก๊ก เก๊กฮี เดี๋ยวรถรถมาพระธาตุจอมทองหน่อยๆมาไหว้พระธาตุเจ้า
โอ้
ก็ยังศึกษาของพระธาตุเจ้า จะคุ้มครองขอให้มีโชคมีลาภเลย
ดูไม้ไม้ไม้
สาธุครับ ดูห้องไม้เพื่อนเราร่มรื่นดีเนาะ มีกำไม้เนื้อแข็งมันเนาะ
ต้มมาเจ้าเนี่ย ขนมเทียนมีเจ้าอร่อย
ขนมเทียนอ๋อซื้อขนมเทียนสักปุ๊กหรอ
จะอะไรลำเจ้า
สักห่อเนาะห่อห่อห่อ
ห่อ เอาไปสองห่อให้ช่วยกันไปเหรอ
ห่อเท่าใดครับ
ห่อซาวเจ้าสี่สิบบาทนะจ๊ะ
เอาเอาสองห่อแล้ว
สองห่อเนาะเราจะทำให้เจ้าอยากมาใหม่ๆฝนส้นตก
อันนี้ไข่เลย
อันสิบบาทเจ้า
อันนี้ก็ขนม
บอกว่าใส่กระเป๋าดีๆอ่ะ
อันนี้ ถั่วอย่างถั่ว
ถั่วดินสงเจ้า
อ๋อ
ขนมเทียน
ขนมเทียนค่ะ
อันอะไรวะ
ขนมเทียนสี่สิบบาท
เออเนี่ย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 เพื่อ เอาล่ะ นี่ไฟฟ้ากันเนี่ย
ก็สั้นน้ำมันบริจาคกันเนี่ย ถวายเนี่ยพระพรหมหลวงปู่เนี่ย ครับ
เฮ้เทเท หายละนี่
ใช่แล้ว
โอ้ย ถ้ามีเงินเมื่อใดก็จะซื้อเนอะรถกันนี่นะ ตอนนี้ยังมีเงินเตื้อกำลังขาย หวยลอตเตอรี่อยู่ ลอตเตอรี่งวดนี้ก็ได้กำไรน้อย ปันปลาย เอ้ยราคาเท่าใดก็ผมได้ถามพระเจ้าเนี่ย กล้วยน้ำมันถวายวัด เนาะ ก็ได้ มาถึงบ้านแล้วนะครับ
ไปละ
ซื้อปลาแห้งมาด้วยนะครับปลาแห้งครับปลาแห้ง เอาไว้ทอดไว้ยำกินนะครับ
อะทอด
เออไม่ไม่ยังโมก็ไม่ครับ
ว่าทอดปลานี่กินบ่กินกินกินบ่
อืมลองมา
ที่ปลาเด็กเลย
ไปยังไง
ปลาเนี่ย กินนะ กินนะ ปลาสูงบ่มี เนี่ยปลาเนี่ยทอดล้ำ ปลาเล็กปลาน้อย
นี่ทอดนี่นี่ลองลองลองหน่อย
นี่นะ
เออในเดี๋ยวพอซื้อหาสิบบาทยังไง
ฮัลโหลค่ะ เจ้าเจ้า เจ้าเจ้า
พอดีปิดร้านน้อยมาถึงบ้านก็เลิกเปิดเลย ลูกค้าก็ถามหา ทีเราไปบักฟันใหม่มาแล้วก็ ไปฝายวังปานที่จอมทองแวะมาแวะ ไหว้พระธาตุจอมทอง ซื้อปลาแห้งมาด้วยนะซื้อปลาแห้งมาหลายอย่างครับ ปลาเล็กปลาน้อยปลาส้มอะไรก็ซื้อมาหมด มาทำกินกันที่บ้านนะครับตอนนี้มาถึงบ้านแล้วครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับผมจะพาท่านไปเที่ยวเรื่อยๆนะครับ ถ้ามีโอกาสนะครับสวัสดีครับผม